สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tasanook ยี่สิบสี่ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักร้องสาวอามชุติมาที่มาในลุคใหม่สวยหวานจึ้ง แฟนๆต่างพากันชมไม่หยุดแล้วลุคนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร และทำไมถึงทำให้เธอเป็นที่พูดถึงกันขนาดนี้ เราไปดูกันครับ อามชุติมา MissGrandPhrae ได้เปลี่ยนลุคสำหรับการขึ้นคอนเสิร์ตล่าสุด ทำให้แฟนๆ ต้องขยี้ตารัวๆ เพราะความสวยหวานที่ดูโดดเด่นสะกดสายตาทุกคน เธอได้รับคำชื่นชมว่าเป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลาไม่เพียงแต่ด้านลุคแต่รวมถึงผลงานด้วย สิ่งที่ทำให้อามชุติมา โดดเด่นในครั้งนี้คืออะไร ลุคใหม่ของเธอไม่ได้มาแค่เพื่อโชว์ความสวยแต่สะท้อนถึงการเตรียมตัวและความใส่ใจในงานเธอแสดงให้เห็นว่าศิลปินต้องปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์แฟนๆ คงได้เห็นว่าเธอไม่ได้หยุดอยู่กับที่ความพยายามนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในมุมมองเชิงการเรียนรู้สิ่งที่เราได้จากการเปลี่ยนแปลงของอาร์มคืออะไร การปรับตัวและการพัฒนาตนเองเป็นหัวใจสำคัญในทุกสายงานไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์หรือพัฒนาทักษะใหม่ๆนี่เป็นบทเรียนที่เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตประจำวันได้ศิลปินอย่างอาร์มยังทำให้เราเห็นว่าความสำเร็จต้องใช้ความพยายามและการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ และนี่คือเรื่องราวของอามชุติมานักร้องสาวที่สร้างแรงบันดาลใจผ่านการเปลี่ยนแปลงของเธอถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Tasanook ยี่สิบสี่ ของเรานะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ